ZEEKR X เปิดราคามาแบบช็อกเลย เพราะว่าราคาจะเรียกว่าแพงก็แพงเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ แต่บอกก่อนว่าตัวท็อปเขามอเตอร์คู่ สี่ร้อยยี่สิบแปด แรงม้าเลยนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ เอ็ม จี สี่ แล้วราคาก็ยังสูงกว่าพอสมควรเลยครับ ราคาอย่างเป็นทางการเขาเป็นรถที่นำเข้าจากจีนโดยตรงเลยเนาะ เป็น สอง รุ่นย่อยนะครับ รุ่น Standard ขับ สอง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ในตัวเริ่มต้น และในตัวท็อปนะครับ จะเป็นรุ่นเรือธงเนาะ AWD ก็คือรุ่นขับ สี่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เอาสิครับ เริ่มต้นล้านหนึ่งเก้าเก้าก็คือล้านสองนั่นแหละครับ แล้วก็มาจบที่ล้านสาม มาพร้อมบริการคุณภาพตัวรถต่างๆ เหมือนกับยี่ห้ออื่นนะครับ ก็คือ warranty นาน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร แล้วก็รับประกันแบตเตอรี่ มอเตอร์นาน แปด ปีหรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนาน แปด ปีหรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปีครับ ก็ยังไม่มีโปรโมชั่นอะไรที่แบบดีกว่าเจ้าอื่นเนาะ ตอนนี้บอกเลยว่า เอ็ม จี รับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานแล้วนะครับ เป็นเจ้าแรกและก็เจ้าเดียวในไทยตอนนี้ด้วยครับของ เอ็ม จี และมีการพิเศษนะครับ ลูกค้า ห้าร้อย ท่านแรกนะครับ ห้าร้อย คันแรกเท่านั้น จะได้ที่ชาร์จที่เป็น อ่า wallbox เนาะ พร้อมติดตั้งมูลค่า ห้าหมื่น บาทแบบฟรีๆไปเลย แสดงว่าคนที่ ห้าร้อยหนึ่ง ก็จะไม่ได้เจ้าตัว wallbox ชาร์จที่บ้านก็คือจะต้องซื้อเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าดูจากโปรโมชั่นแล้วนี่ก็คือน้อยนะ เออ ดูจากราคาที่ค่อนข้างสูงแล้วก็โปรโมชั่นน้อยนะครับ แล้วก็มิติตัวถังก็ยังไงก็เขาเรียกว่าอะไรนั่งได้อยู่แล้วแหละ ถ้าเทียบกับ อ่า ตัวอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าไซส์มันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตัวถังก็คือยาว สี่พันสี่ร้อยสามสิบสอง มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก มิลลิเมตรครับ ระยะฐานล้อคือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ถ้าเทียบกับ Volvo เจ้าตัว อี เอ็กซ์ สามสิบ นะ เพราะมันเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันเนาะ ก็จะรู้ว่าเจ้าตัว ZEEKR X มีขนาดมิติตัวถังที่ใหญ่กว่าด้วยนะ ไม่น่าเชื่อว่าทำได้ด้วยนะครับ มาดูขุมพลังดีกว่าครับ ขุมพลังเขาจะเป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่เป็น standard จะเป็นมอเตอร์หนึ่งตัว สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรครับ แบตเตอรี่ขนาด หกสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาว แต่แบตเขาไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ ขับเคลื่อนล้อหลังครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน ห้าจุดหก วินาที top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ top speed ก็ได้ไม่เยอะนะครับ ถ้าเทียบกับ เอ็ม จี สี่ นี่ไป สองร้อย เลยอะ่ะ แล้ววิ่งได้ระยะทางอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร เอ็น เอ ดี ซี และรุ่น Dual Motor ก็คือรุ่นขับ สี่ พละกำลังอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด แรงม้า มาพร้อมแรงบิด ห้าร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตรเลยครับ แบตเตอรี่เท่าเดิม หกสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวครับ ทำให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ภายใน สามจุดแปด วิ โอ้โห เดี๋ยวนี้มันโหดจริงๆนะครับ รถไฟฟ้ามาเท่ากันหมดเลย ซิล คันนี้ก็เท่ากับซิล แล้วก็ยังมาเท่ากับ เอ็ม จี สี่ อีกนะครับ สามจุดแปด วิเท่ากันหมดเลย top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากันครับ แล้วก็ระยะทางวิ่งได้เหลือแค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เท่านั้น เสียดายแบตลูกเล็กไปหน่อยเนาะ มาดูการชาร์จไฟเล็กน้อยดีกว่าครับ การชาร์จไฟก็จะเป็นหัวท้ายที่เป็น Type ทู แล้วก็ ซี ซี เอส Combo ปกติในบ้านเราเนาะ มีการชาร์จที่เป็น เอ ซี รองรับอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์เลย อันนี้คือรองรับการชาร์จ เอ ซี สูงนะ บ้านสามเฟสก็สามารถรับ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ได้เต็มๆ แล้วก็จะเป็นกระแสตรงนะครับ รองรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ อันนี้เท่ากับ บี วาย ดี Seal เนาะ เขาบอกว่า สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบหกจุดห้า นาทีด้วย และที่สำคัญสีตัวถังมีให้เลือกตั้ง ห้า สีเนี่ย อันนี้น่าสนใจมากๆ มีสีขาว สีเทาอ่อน สีเทาเข้ม สีเบจ แล้วก็สีเขียว เออ เป็นข้อดีของรถจีนยุคนี้เนาะ แบบว่ามีสีให้เลือกเยอะแยะเลย และสีภายในห้องโดยสารก็มีให้เลือก สอง สีนะครับ ขึ้นอยู่กับสีภายนอกด้วย จะมีสีน้ำเงิน สีขาว จะมีให้เลือกเฉพาะสีภายนอกที่เป็นสีเทาอ่อนเนาะ แล้วก็สีดำ สีเทา ประเทศไทยมีการเตรียมเปิดตัวโชว์รูมนะครับ ใครว่าแบบว่า เอ้ย จะโดนลอยแพหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ Zeekr ก็มาเองเนาะ แบบว่ามาเองเลยอ่ะ บริษัทแม่นะครับ แล้วก็มีการเตรียมเปิดตัวโชว์รูม สิบสี่ แห่ง แล้วก็ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ จะให้ได้ ยี่สิบ แห่งนะครับ ที่รู้ๆตอนนี้ครับ จะมีอยู่ที่บางนาเนาะ แล้วก็มีแจ้งวัฒนะ มีพระรามสอง มีพระรามเก้า มีราชพฤกษ์ มีรัตนาธิเบศร์ แล้วก็มีศรีนครินทร์ มีสุวินทวงศ์ วิภาวดี แล้วก็มีที่เชียงใหม่ หาดใหญ่ ขอนแก่น พัทยา ภูเก็ต ก็แน่นอนว่าโชว์รูมศูนย์ต่างๆก็ยังมีน้อยนิดนะครับ ก็ต้องรอติดตาม รอการขยายตัวต่อไปในอนาคต และเพื่อนๆถูกใจราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในตัวเริ่มต้นและตัวท็อปขับ สี่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทหรือเปล่าครับ แต่ดีไซน์เขาเป็นแบบดีไซน์ใหม่สดสวยจริงๆนะครับ บอกได้เลย แต่สเปครวมถึงโปรโมชั่นก็ไม่ได้กินเจ้าอื่นเนาะ ตอนนี้ถ้าเป็นสเปคแล้วก็ราคา เอ็ม จี สี่ ถ้าแบบสเปคที่แบบแรงขนาดนี้นะ เอ็ม จี สี่ ยังแบบราคาดีที่สุดอยู่เนาะ แต่ตัวนี้ก็แน่นอนว่าหรูกว่า เอาละครับ ก็เพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้มีข่าวสารอัปเดตเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย